สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 1 เป็นหน่วยงานทางการศึกษาภาครัฐ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ได้รับคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นหนึ่งใน 25 เขต ดำเนินการขับเคลื่อนการพัฒนาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาคุณธรรม องค์กรคุณธรรมต้นแบบ ตั้งแต่ปีงบประมาณ 2562 ถึง 2566 โดยขับเคลื่อนผ่านคุณธรรมหลัก รับผิดชอบ สามัคคี มีวินัย สร้างสรรค์งานผ่านกิจกรรมส่งเสริมความดี ให้เป็นวัฒนธรรมองค์กร เป็นรูปธรรม ต่อเนื่อง และยั่งยืน ผ่านกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมที่ 1 การพัฒนาเสริมสร้างความเข้มแข็ง การปฏิบัติงานของบุคลากร ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประชุมเสริมสร้างความตระหนักและโฟกัสกรุ๊ป ประกาศการขับเคลื่อนการพัฒนาสำนักงานเขตพื้นที่คุณธรรม องค์กรคุณธรรมต้นแบบประจำปี กิจกรรมยกย่องเชิดชูเกียรติ ผลการดำเนินงานส่งเสริมความดี ถอดบทเรียนในปีที่ผ่านมา และระดมความคิด การจัดกิจกรรมส่งเสริมความดีของแต่ละกลุ่ม แปลงคุณธรรมหลักสู่การปฏิบัติดังนี้ สุราษฎร์หนึ่งร่วมใจรักสิ่งแวดล้อม กลุ่มอำนวยการ เป็นกิจกรรมที่มีส่วนร่วม สร้างความภาคภูมิใจ และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของบุคลากรในชีวิตประจำวัน ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ลดโลกร้อน ต่อเนื่องเป็นปีที่ 5 ในรูปแบบกิจกรรมลด และคัดแยกขยะในหน่วยงาน ให้ถูกต้องตามหลักวิชาการ 3R Reduce Reuse Recycle กิจกรรมรณรงค์การใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก กิจกรรมการใช้หน้ากากอนามัยผ้า แทนการใช้ครั้งเดียวทิ้ง กิจกรรมการใช้แก้วน้ำแทนการใช้ครั้งเดียวทิ้ง กิจกรรมขยะไม่ไร้ค่า มูลค่าเท่ากับไข่ และกิจกรรมส่งพลาสติกกลับบ้าน สานพลังสรรสร้างงาน กลุ่มอำนวยการ เป็นกิจกรรมที่ดำเนินการต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 5 โดยบูรณาการร่วมกับโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และการทำความดี สร้างจิตสำนึกสาธารณะ เขตพื้นที่การศึกษาสุจริต ที่สร้างความสัมพันธ์ระหว่างทุกคนในองค์กร ได้ร่วมกันทำทุกเช้าวันจันทร์ เข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ กล่าวคำปฏิญาณ และผู้บริหารได้พบปะพูดคุยสื่อสาร การดำเนินงานขององค์กรกับบุคลากรในองค์กร แต่งกายดีวิถีไทยวิถีธรรม กลุ่มอำนวยการ เป็นกิจกรรมที่ดำเนินการต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 4 รณรงค์ให้บุคลากรในองค์กร แต่งกายที่ถูกต้อง สวยงาม เหมาะกับกาลเทศะ โดยบูรณาการกับกิจกรรมวันสำคัญเกี่ยวกับชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ และในโอกาสต่างๆ สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กร ร่วมร้อยน้ำใจ สายใยเพื่อการศึกษา กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา เป็นกิจกรรมเพื่อระดมความช่วยเหลือให้กับนักเรียนและครอบครัว ที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุประสบภัย ได้แก่ อุบัติเหตุ พายุ อุทกภัย ไฟไหม้บ้าน และภัยธรรมชาติอื่น ๆ ทั้งยังสร้างขวัญกำลังใจ ประสานสัมพันธ์ระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สถานศึกษา ชุมชน และผู้ปกครอง จิตอาสา พัฒนาสานสามัคคี กลุ่มกฎหมายและคดี กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล สารสนเทศ และการสื่อสาร และหน่วยตรวจสอบภายใน เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้บุคลากรในองค์กร เป็นผู้ที่มีความเสียสละ และมีจิตสาธารณะ ทำประโยชน์ให้ส่วนรวมและชุมชน รวดเร็วทันใจ ใส่ใจทุกบริการ กลุ่มบริหารการเงินและสินทรัพย์ เป็นกิจกรรมที่ให้บริการกับผู้มาติดต่อราชการ ให้ได้รับบริการที่ดี ถูกต้อง รวดเร็ว จิบกาแฟเปิดใจ กลุ่มนโยบายและแผน เป็นกิจกรรมที่สร้างให้บุคลากร มีวัฒนธรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างผู้บริหาร และบุคลากรในองค์กร Smart Works กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา เป็นกิจกรรมที่ให้บุคลากรในองค์กร ปรับเปลี่ยนกระบวนการทำงาน โดยการวางแผน จัดลำดับความสำคัญของงาน และบูรณาการในความรับผิดชอบ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์ต่อองค์กร ร่วมรักสามัคคี เสริมสร้างคุณธรรม ทำบุญตักบาตร กลุ่มบริหารงานบุคคล เป็นกิจกรรมสร้างความรักความสามัคคี สร้างความตระหนักในการทำความดี ด้วยการทำบุญตักบาตรร่วมกัน คิดดี พูดดี ทำดี
คุณธรรมนำชีวิตสู่ความก้าวหน้า จริยธรรมมีคุณค่าสร้างความสุขสันต์
กิจกรรมที่ 2 การส่งเสริมการดำเนินงาน โรงเรียนคุณธรรมสพฐ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมสถานศึกษา และข้าราชการครู ในโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐจำนวน 116 โรง ผ่านกิจกรรม โรงเรียนดีต้องมีที่ยืน ในปีงบประมาณ 2566 ได้ส่งเสริมให้โรงเรียนรับการตรวจสอบคุณภาพในระดับที่สูงขึ้นไป โดยดำเนินการแล้วดังนี้ โรงเรียนที่ได้รับการรับรองผ่านการประเมินระดับ 1 ดาวจำนวน 116 โรง คิดเป็นร้อยละ 100 โรงเรียนที่ได้รับการรับรองผ่านการประเมินระดับ 2 ดาวจำนวน 62 โรง คิดเป็นร้อยละ 3.45 โรงเรียนที่ได้รับการรับรองผ่านการประเมินระดับ 3 ดาว จำนวน 51 โรง คิดเป็นร้อยละ 43.97 โรงเรียนที่ได้รับการรับรองผ่านการประเมินระดับ 4 ดาว จำนวน 3 โรง คิดเป็นร้อยละ 2.59
เราจะสร้างคนดีให้เต็มแผ่นดิน คุณธรรมนำถิ่นไทยให้สุขี
กิจกรรมที่ 3 การวิจัยการพัฒนาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาคุณธรรม องค์กรคุณธรรมต้นแบบ จากผลการวิจัยพบว่า บุคลากรทุกคนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับการอบรม เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการพัฒนาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาคุณธรรม องค์กรคุณธรรมต้นแบบ และได้มีการถอดบทเรียน และเปลี่ยนเรียนรู้ ร่วมดำเนินการตามกิจกรรมส่งเสริมความดี ที่กำหนดไว้อย่างเป็นรูปธรรม และบุคลากรมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ตามคุณธรรม 3 ประการ คือ รับผิดชอบ สามัคคี มีวินัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 1 ได้สร้างเครือข่าย และขยายผลการพัฒนาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาคุณธรรม องค์กรคุณธรรม เครือข่าย ให้กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา จำนวน 8 เขตพื้นที่การศึกษา ผ่านกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และศึกษาดูงาน การพัฒนาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาคุณธรรม องค์กรคุณธรรมต้นแบบ
จริยธรรมกับคุณธรรมนั้นเป็นความใน
กิจกรรมที่ 4 ยกย่องเชิดชูเกียรติการทำความดี ประกาศผลการทำความดี ผ่านกิจกรรมส่งเสริมความดี
มาเถิดมาร่วมใจ ดำรงไว้ในคุณความดี
กิจกรรมที่ 5 การสร้างเครือข่ายและขยายผลการพัฒนาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาคุณธรรม องค์กรคุณธรรมต้นแบบ สร้างเครือข่ายและขยายผลการดำเนินงาน เปิดบ้านคุณธรรมใน 2 รูปแบบดังนี้ 1. เผยแพร่ข้อมูลการขับเคลื่อนและผลการดำเนินงาน ผ่านทางหน้าเว็บไซต์ www.surat1.go.th เมนู องค์กรคุณธรรมต้นแบบ 2. จัดนิทรรศการ การแสดงผลการดำเนินงานพัฒนาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาคุณธรรม องค์กรคุณธรรมต้นแบบ ร่วมเป็นภาคีเครือข่ายกับการขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรม เนื่องในงานสมัชชาคุณธรรม และตลาดนัดคุณธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานี ร่วมเป็นภาคีเครือข่ายกับการขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรม กิจกรรมเปิดบ้านคุณธรรม ชมแชร์เชียร์เครือข่ายการศึกษา 3. จัดประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อขยายผลการพัฒนาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาคุณธรรม องค์กรคุณธรรมต้นแบบ เครือข่าย ได้แก่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครศรีธรรมราช สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุราษฎร์ธานีชุมพร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 4 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 2 ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 64 จังหวัดสุราษฎร์ธานี และโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคใต้ จังหวัดสุราษฎร์ธานี และเมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2566 คณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ได้มอบเกียรติบัตรให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 1 ที่มีผลการประเมินองค์กร ระดับคุณธรรมต้นแบบ เราชาวสพป.สุราษฎร์ธานีเขต 1ทุกคนมีความภาคภูมิใจที่มีส่วนร่วมและเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาคุณธรรม องค์กรคุณธรรมต้นแบบ ส่งเสริมและสนับสนุนในการพัฒนาทรัพยากรบุคคล พัฒนาคุณภาพชีวิต และพัฒนาประเทศสืบไปแล้วพบกันใหม่ การพัฒนาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาคุณธรรม องค์กรคุณธรรมต้นแบบ ปี 6